สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มจะบอกลากันแล้วค่ะ ลมหนาวก็เริ่มโชยมาแล้วค่ะ เป็นช่วงที่บอนสีก็จะพักหัวหรือว่ายุบตัวนะคะ ก็คือน้องเขาจะทิ้งใบค่ะ ไม่สร้างใบใหม่ ใบเดิมก็จะเหี่ยวแห้งลงไปนะคะ น้องเขาก็จะเหลือเฉพาะหัวค่ะ ที่อยู่ใต้ดินนะคะ นอกจากนั้นแล้วช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนค่ะ โรคที่จะมาในช่วงนี้ก็คือโรคเชื้อรานะคะ เช่นโรคราน้ำค้างนะคะ โรคเน่าคอดิน โรคใบจุดก็จะมากันช่วงนี้ค่ะ คลิปนี้คุณยายก็จะมาแนะนำสูตรที่ใช้ในการป้องกันบอนสียุบตัว ทำให้น้องเขามีใบนะคะ ไม่ยุบตัวงามทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็ป้องกันเชื้อราอีกด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ค่ะ สิ่งแรกเลยค่ะ ก็คือถาดรองค่ะ ถาดรองนะคะ ที่นี่ถาดรองอันเนี้ยมันก็จะรองได้ทีละต้นนะคะ ถ้าเราจะลองทีละหลายๆต้นก็สามารถจะใช้เนี่ยค่ะนะคะ พวกทางพลาสติกอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ จากร้าน 20 บาทนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้ก็ใหญ่ก็จะรองได้หลายต้นนะคะ ทำไมจึงต้องมีถาดรองนะคะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยค่ะ เขาชอบที่ความชื้นนะคะ เขาชอบความชื้นสูงมากเลยค่ะ ดังนั้นในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ที่เขายุบตัวเนี่ย เราจึงจำเป็นค่ะ จะต้องให้ความชื้นกับน้องเขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ น้องเขาถึงจะไม่ยุบตัวนะคะ ก็คือเราจะมีถาดรองแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้นะคะ เพื่อทำให้เขามีความชื้นนะคะ ความชื้นสูง น้องเขาก็จะได้เปรียบเสมือนในช่วงหน้าฝนนะคะ ด้วยธรรมชาติน้องเขาจะเจริญเติบโตในหน้าฝนนะคะ เพราะว่าความชื้นสูงนั่นเองนะคะ นี่คือประเด็นแรก สิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะ อย่างที่สองค่ะ ที่เราจะต้องมีก็คือปูนแดงค่ะ ปูนแดงนี่ก็จะใช้ป้องกันเชื้อรานะคะ ขณะที่ใช้ประมาณหัวแม่มือนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยำค่ะ ขยำกับน้ำนะคะ เราก็วางทิ้งไว้ให้ตกตะกอน เราก็เอาน้ำข้างบนมาใช้ เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูแนะนำส่วนสิ่งที่ต้องใช้ก่อนนะคะ ต่อมาสิ่งที่3ค่ะ ก็คือนี่ค่ะ น้ำซาวข้าวค่ะนะคะ น้ำซาวข้าวก็ใช้1แก้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ คุณยายก็ใช้แค่ประมาณสักเศษ1/6แก้วนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้มข้นอาจจะใช้ได้ถึง ครึ่งแก้วนะคะ แต่สูตรนี้เข้มข้นมากเลย ก็เลยใช้แค่เศษ1/6แก้วแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ น้ำสะอาดอีกประมาณ3ลิตรนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ เราก็ นำปูนแดงค่ะ นำปูนแดงนะคะ มาใส่น้ำก่อนค่ะ ปูนแดงนี้ป้องกันเชื้อรานะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นก็ช่วยบำรุงนะคะ บำรุงน้องเขาให้เจริญเติบโต เราก็เอาปูนแดงเนี่ยค่ะ ขยำน้ำก่อนค่ะ ปูนแดงขนาดประมาณสักหัวแม่มือนะคะ ขยำอย่างเงี้ยค่ะ ขยำให้ ละลายค่ะ ให้ละลายจนหมดเลยค่ะ ทั้งก้อนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ละลายจนหมดเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ให้ได้น้ำ1แก้วนะคะ 1แก้ว แต่ว่าเราไม่ได้เอามาใช้เลยเป็นน้ำแดงๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำเสร็จแล้วก็จะวางทิ้งไว้ค่ะ ให้ตกตะกอนนะคะ ถ้าตกตะกอนแล้วก็จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องเขาตกตะกอนแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำใสๆอยู่ข้างบนนะคะ ทีนี้วิธีการของเราก็คือ เราก็จะเอาน้ำสะอาดค่ะ ประมาณ3ลิตรค่ะนะคะ เสร็จแล้วก็เทส่วนผสมเนี่ยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ1แก้ว สารอาหารมากมายเลยค่ะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เร่งการเจริญเติบโตของน้องเขาค่ะ ส่วน น้ำปูนแดง เราเรียกว่า น้ำปูนใสนะคะ ก็จะป้องกันเชื้อราค่ะ เอาเฉพาะน้ำใสๆลงไปค่ะ ไม่ได้เทไปทั้งหมดกับน้ำแดงๆนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็บำรุงน้องเขา ป้องกันเชื้อราให้น้องเขา แล้วก็ทำให้น้องเขาไม่ยุบตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องมีถาดรอง เดี๋ยวคุณยายทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เราก็เอา ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ ที่ หล่อน้ำได้นะคะ คุณยายทำให้ดูสัก2ต้นนะคะ ส่วนภาชนะที่อันใหญ่นั้นก็สามารถใส่ได้นะคะ จนหมดเลย พอเรารองเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอาน้ำที่เราผสมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ น้ำที่ผสมเมื่อกี้นี้นะคะ ราดรดลงไปค่ะ ทั้งบำรุงแล้วก็ป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะน้ำนี้ คนให้เข้ากัน เราราดรดลงไปได้ทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะ ใบก็ราดรดได้ค่ะ ราดรดได้ทั้งใบทั้งต้นเลยนะคะ ใบก็ได้ต้นก็ได้ แล้วก็ให้น้ำที่เราราดรดนี่ค่ะ ค้างอยู่ในถาดรองค่ะ เนี่ยค่ะ ค้างในถาดรอง แล้วเราก็คอยดูนะคะ ถ้าน้ำในถาดรองนี่แห้งเราก็คอยเติมค่ะ ให้ได้ประมาณสักสูง 1 นิ้วถึง 2 นิ้วนะคะ แค่นี้น้องเขาก็จะเจริญเติบโตแข็งแรง ป้องกันเชื้อรา แล้วก็ไม่ยุบตัวด้วย ทีนี้ประเด็นเรื่องน้ำค่ะ บางคนบอกว่าน้ำเนี่ยมันขังอยู่เนี้ยมันเป็นน้ำนิ่งนะคะ ก็จะเป็นบ่อเกิดของยุง ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะคะ จะทำให้ ยุงเนี่ย มาไข่ก็ไม่เกิดเป็นตัวค่ะนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจากการที่นะคะคนปลูกต้นไม้เขา หรือว่าสวนที่ทำต้นไม้ขายเนี่ยเขาทำการสังเกตดูก็คือว่า ถ้าเราผสมไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือจะเป็น EM ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ ถ้าเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยยุงจะไม่มาไข่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องของที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงร้ายนะคะ สูตรนี้นะคะ นอกจากจะเป็นบอนสีแล้วก็ใช้ได้กับ จะเป็นไม้มงคลก็ใช้ได้ค่ะ จะเป็นไม้ดอกไม้ใบนะคะ หรือว่าเป็นพืชผักสวนครัวก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ เป็นสูตรซึ่งทั้งป้องกันเชื้อราบำรุงการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนถาดที่รองเอาไว้ก็คือไม่ให้น้องเขายุบตัวในหน้าหนาวนั่นเองนะคะ รดได้ทั้งต้นทั้งใบเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะรดทั้งสวนนี้เลยนะคะ หลังจากที่ทำคลิปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ